คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ สองตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับ เด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสำหรับสูตรมังกรทอง ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ข้อสอบงวดนี้ก็ได้เฮนะครับ เม็ดเดียวสี่ นะครับ ก็เข้าสีล่างฝั่งกลางนะครับสำหรับใครที่ ได้ฝั่งกลางนะครับ แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี นะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชม สูตรนะครับของมังกรทองนะครับ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเต็มที่ สุดความสามารถเช่นเคยนะครับ จะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี นะครับ มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชม สูตรมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ สองตัวจะเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบ ของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดือนนี้นะครับก็ เดินทางมาถึงครั้งที่สิบ เอ็ดแล้วนะครับผมนะครับสิบเอ็ดครั้งนะครับผมเราก็ ชุดจากทางช่องนะครับ ก็เข้าอยู่ประมาณสิบครั้งนะครับพลาดหนึ่ง เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับหลุดที่ไม่ที่ไม่มาเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับ ออกอยู่ที่เจ็ด สอง สี่ ห้า เก้า หกนะครับ บางที่นะครับเน้นนะครับผมพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ที่ไหนเอาเป็นข้อสอบล่างมี นะครับแอดคิมว่ามีนะครับ เอาเจ็ดสองเป็นข้อสอบล่างก็มีนะครับ ใครที่ ท่านเขาเอาก็มีนะครับคนที่ไม่เอาก็มีนะครับบางที่ก็เอาสี่ห้าเป็นข้อสอบล่างแอดคิมจะมาเน้นตรงนี้ให้ฟังเลยนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์บอกว่าที่ไหนเอาเป็นข้อสอบล่างก็คอมเมนต์มาบอกเขาหน่อยนะครับสำหรับใครที่ เขาเอาเป็นเจ็ดสองนะครับประมาณนี้เนาะ แอดก็เน้นบอกอยู่นะครับบางที่ข้อสอบล่างจะเอาเจ็ดสอง บางที่ก็สองสี่บางที่ก็สี่ห้าสอบล่างไม่เหมือนกันนะครับสำหรับข้อสอบบนห้าหกเก้าวนด้วยกันฝั่งไหนก็ได้นะครับผมถ้ามาเก้าห้าเก้าหกนะครับมันจะแปดตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างจากข้อสอบไทย ข้อสอบไทยจะออกห้าหกเก้าบนนะครับไปออกล่างต่างหาก เนาะ บางที่ ไม่ได้สี่ห้าเม็ดเดียวสี่ก็จะน้อยใจฉันเอาเจ็ดสองประมาณนี้นะครับผมพี่น้องเนาะแอดก็ทำเต็มที่วันนี้เม็ดเดียวสี่มาสี่ห้าชุดวินก็เข้าสี่ห้านะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม ก็จะใช้สูตรเลขตารางวันนะครับเป็นเลขตารางวันของมังกรทองนะครับมีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขตารางวันนะครับผม ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณให้วันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณให้วันอังคารนะครับก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับวันพุธที่แล้วนะครับเม็ดเดียวสี่นะครับเกือบแตกนะครับสามตัวเนาะ นะครับถ้ามาเก้าห้าสี่ได้เม็ดเดียวสี่นะครับใครจับคู่จับวินก็ได้หรือว่าใครจะลูดนะครับก็ได้ นะครับถ้ากลัวพลาดเจาะสามคู่เจาะหน้าช่องเจาะไม่เข้านะครับอย่างที่แอดคิมเรียนนะครับถ้ากลัวพลาดก็ลากไปเลยศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ได้นะครับพี่น้องใครกลัวพลาดได้นะครับสี่ เก้า เก้า สี่ อ่า ห้า สี่ สี่ ห้านะครับ ถ้าเจาะแค่สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สองมันมันพลาดเยอะนะครับเอาไปลูดลูดนี่เยอะกว่านี้นะครับลูดนะครับสายลูดก็มีนะครับสายวิ่งก็มีสายจับคู่ก็มีเข้านะครับสี่ ห้าเม็ดเดียวสี่ ก็ถือว่าผ่าน ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขสามเลขเลขหกเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่ง แปดกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะใช้สูตรมังกรทองแล้วก็เลขผสมด้วยนะครับจะใช้เลขผสมนะครับจะใช้สูตรมังกรทองนะพี่น้องประมาณห้าตัวนะครับ เด่นๆนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่งนะครับเลขเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหก เลขเจ็ดนะครับเลขสี่นะครับแล้วก็เลขเก้านะครับจะใช้ เลขผสมก็คือเลขเก้านะครับมันชอบมากับหัวนะครับหกกับเก้าชอบมาตัวเดียวกันจับกลับมาเลยทีเนี้ยนะครับ สำหรับสูตรต่อสองตัวเน้นๆชอบก็ตามสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด อยู่ที่หก แล้วก็เจ็ด นะครับสายวิ่งสายรูดรูดหกกับเจ็ดนะครับสายสูตรของมังกรทอง สำหรับหกจะเจาะไม่เยอะนะครับผมพี่น้องตัวแรก รูดเลยนะครับใครกลัวพลาดนะครับหกจะมีตัวเด่นนะครับก็ศูนย์หก หกสี่ นะครับแล้วก็หกแปด ประมาณนี้ นะครับสำหรับเด่นหกเจาะสามคู่อย่างที่เรียนนะครับโอกาสพลาดสูง เจาะสี่คู่ห้าคู่ค่อนข้างจะมีสิทธิ์นะครับหรือว่ารูดเลยหรือว่าเอาชุดวินก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์หก หนึ่งหก หกสี่ หกเก้า หกเจ็ดนะครับหกสามที่คัดออกไปก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาด หกกับเก้าตัวเดียวกันกลับหัวให้เลยนะพี่น้องถ้ามาเก้าศูนย์แล้วก็จะว้าวุ่น นะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับเพราะสองตัวนี้มานี่ชอบเพี้ยนนะครับชอบกลับหัว จับกลับมาเลย <laughs> นะครับชอบก็กลับไม่ชอบก็ไม่ต้องกลับนะครับสำหรับเด่นหกก็ระวังหกสี่ หกแปดหรือว่าหกเก้านะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับก็คือเจ็ดนะครับเน้นรูดเลยนะครับใครกลัวพลาดสายรูดนะครับเจ็ดก็จะมีตัวเด่นศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้า อ่าเช่นเคยนะครับผมหกเจ็ดก็อย่าลืมเจ็ดกับเก้าก็หกเจ็ด เจ็ดหก นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ็ดกับหกก็มีให้อยู่แล้วเนาะอ่าตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิวนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอ อ่าเป็นที่ร้อยสองตัวเด่นนะครับงวดที่แล้วก็มาสี่ ห้าเม็ดเดียวสี่นะครับถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลย นะครับถ้ากลัวพลาดก็อย่างแจ้งนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดแปด นะครับลากเลยหรือก็ลูดเลยนะครับสายลูดสายวิ่งพลาดยาก เอาสำหรับสูตรเจาะสี่ตัวจะใช้เลขผสมผสานนะครับจะใช้เลขผสมด้วยก็คือสี่ อ่าหก สี่หก นะครับแปดหก นะครับจะใช้เลขของทางช่องนะครับสี่หกแปดหก นะครับห้าหกเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับห้าหกเก้าเจ็ด สามสี่เก้าห้า ใช้เลขผสมที่คัดออกไปในตารางนะครับ ประมาณนี้สำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่เจ็ด อ่า เอฟ ซี พี่น้องเห็นหรือเปล่าได้คลิปจับกล้องลงให้ สำหรับหกตัวก็จะเป็นเจ็ด หนึ่ง สี่ หก หก เจ็ด นะครับอันนี้คือหกตัว จดไว้แคบไว้นะครับถ้าชื่นชอบสำหรับเบิ้ลก็ระวังหกหกกลับหัวด้วยนะครับหกกับเก้ากลับอย่างเดียว ไม่กลับไม่ได้นะครับถ้ามาเก้าเก้าก็จะว้าวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพรวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆงวดที่แล้วก็เข้าเม็ดเดียวสี่มาสี่ห้าถ้าชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะครับเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอในคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบนะครับผมเม็ดเดียวนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับเหมือนที่แล้วเอสเขียวเม็ดเดียวก็ให้อยู่ที่สี่ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด sub ก่อน ถ้าชื่นชอบนะครับก็คอมเมนต์นะครับมาฝากบอกแอดคิมว่าชื่นชอบอยากได้เม็ดเดียวก็จะไปคิดข้อสอบให้ เอฟ ซี พี่น้องสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพลเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ